ท่ามกลางผู้คนพลุกพล่านในห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งย่านรามอินทรา กลายเป็นสถานที่นัดพบเพื่อจ่ายเงินสินบน หรือเงินใต้โต๊ะ โครงการก่อสร้างอาคารโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในย่านบางเขน แต่ใครเลยจะคาดคิดว่านี่เป็นเงินก้อนสุดท้าย ก่อนจะถูกปฏิบัติการซ้อนแผนจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้กลางห้าง รายการมันอยู่ใต้โต๊ะวันนี้จะพาไปย้อนรอยคดีดังในปี 2564 เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2564 ตัวแทนบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายหนึ่ง เข้าร้องเรียนกับตำรวจปปป.ว่าถูกนายพ.วิศวกรโยธาปฏิบัติการ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการตรวจรับพัสดุในโครงการก่อสร้างโรงเรียน เรียกรับเงินสินบนจำนวน 600,000 บาท โดยแบ่งเป็น 3 งวด งวดแรก 120,000 บาท งวดที่ 2 180,000 บาท และงวดสุดท้าย 300,000 บาท 27 มิถุนายน 2564 พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ผู้บังคับการบก.ปปป.ได้สั่งการให้พันตำรวจเอกณัฐนวิทย์ สิทธาภิรมย์ และทีมงานบูรณาการกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปท.ทำการจับกุมตัวนายพ.ที่ห้างสรรพสินค้าย่านรามอินทรา พร้อมของกลางเป็นธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท จำนวน 120 ฉบับ รวมเป็นเงิน 120,000 บาท และโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง
มี ผู้เสียหาย ซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ย มาร้องทุกข์กับปปท.นะครับว่า ได้ถูก เจ้าหน้าที่วิศวะนะครับซึ่งเป็น คณะกรรมการตรวจรับเนี่ย เรียกรับ ในการ สร้างอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนสมโภชรัตนโกสินทร์นะครับของบางเขนเขตบางเขนนะครับ อาคารอเนกประสงค์เนี่ยมีมูลค่าถึง28ล้านนะครับแต่คนนี้เป็นวิศวะที่ควบคุมงานนะครับก็ปรากฏว่าตั้งแต่มิถุนา63เนี่ย ก็มีข้อตกลงกับ ผู้รับเหมา ว่าจะขอค่าดูแล เดือนละ 50,000 นะครับก็ พอเรียกเดือนละ 50,000 เนี่ย ผู้รับเหมาเนี่ยมองว่าไม่ได้ความเป็นธรรมนะครับเพราะว่า เขารับงานมาโดยถูกต้องแล้วก็ ทำอะไรทุกอย่างถูกต้องหมดแต่ต้องมาเสียเงินให้กับวิศวะเนี่ยเดือนละ 50,000 รวมทั้งหมดตั้งแต่มิถุนายนปี 63 ถึงวันจับกุมก็คือมิถุนายนปี 64 เนี่ยทั้งหมด รวมเงินทั้งหมดเดือนละ 50,000 เนี่ยทั้งหมด 600,000 แต่ เมื่อเขามาร้องเนี่ยเราก็ได้เก็บพยานหลักฐานเพราะการเก็บพยานหลักฐานเนี่ยก็มีการตกลงกันว่าจะจ่ายงวดแรกจะ600,000เนี่ยประมาณ 120,000นะครับปปท.ก็เอาเรื่องนี้ มาพบกับเจ้าที่ปปป.นะครับเพื่อที่จะวางแผน ในการดำเนินการนะครับเราก็ได้ รวบรวมเก็บพยานหลักฐานต่างๆทุกขั้นตอนที่มีการพูดคุยกัน ทางแชทไลน์มีผู้การพูดคุยกันทางเสียง นะครับก็ปรากฏมีการนัดหมายที่จะมอบเงินจำนวน 120,000 บาทเนี่ยที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง นะครับ ในการมอบเงินครั้งนั้นก็เราก็ให้ ผู้เสียหายเนี่ยนำเงินไปมอบแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ปปท.กับตำรวจปป.เนี่ยก็เข้าไป เก็บพยานหลักฐาน โดยใช้กล้อง แอบถ่ายอีกทางหนึ่ง เครื่องมือที่เราติดไปเนี่ยมันไม่ทำงานก็เป็นเรื่องของการเก็บพยานหลักฐาน ผลปรากฏว่าก็มีการมอบเงินกันนะเจ้าหน้าที่ก็เลย ให้สัญญาณชุดจับกุมก็เข้าไปจับนะครับ วันนี้ก็ได้ดำเนินการ รวบรวมพยานหลักฐานส่งฟ้องไปยังอัยการนะครับอัยการก็สั่งฟ้อง ตอนนี้ผลปรากฏมาก็ ผู้ต้องหารายนี้นะครับก็ถูกดำเนินคดี ตามกฎหมาย รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดก็ศาลสั่งลงโทษไป ประมาณ10 ปีนะครับ ผู้เสียหายผู้ต้องหาก็คงอุทธรณ์นะครับ
วันที่ 3 สิงหาคม 2565 คณะกรรมการปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดทางอาญาต่อนายพ.ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 และประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157
คือในกรณีนี้มันเป็นความผิดต้องดูวันขณะเกิดเหตุนะครับขณะเกิดเหตุเนี่ย มันเป็นการใช้กฎหมายเขาเรียกว่า พระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพ.ศ. 2542 นะครับ ซึ่งในกรณีนี้การกระทำของตัววิศวกรโยธาเนี่ยซึ่งไปเรียกรับเงินจากเขาเนี่ยวิศวกรโยธาเนี่ยเขาเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ พอเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามที่ได้รับมอบหมายคือกรณีนี้พอช่างผู้ควบคุมงานเขาส่งงานถูกต้องครบถ้วนแล้วไม่มีข้อผิดพลาดอะไร ท่านก็ต้อง ตรวจรับงานไป ตามที่ท่านมีหน้าที่เช่น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติเขาก่อสร้างสนามกีฬามีแป้นบาส แล้วก็มีการทาสีมีการเคลือบสนามเป็นแบบยางนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาทำถูกต้องครบถ้วนท่านต้องตรวจให้ แต่กรณีนี้มีเจตนาพิเศษ ก็คือประสงค์อยากได้ทรัพย์สินเงินทอง ก็ไปเรียกรับเงินเขาถ้าไม่จ่ายตังค์ให้ก็จะไม่ตรวจรับงาน กรณีนี้เมื่อคุณเป็นเจ้างานของรัฐนะครับก็เลยมีความผิดฐานเป็นเจ้างานของรัฐเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบนะครับซึ่งกรณีนี้เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 เป็นความผิดเฉพาะนะครับอัตราโทษสูงมาก มีตั้งแต่จำคุกตั้งแต่1 ปีถึง10 ปีนะครับ หรือจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตเลยนะครับในมาตรา 149 แต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังเป็นความผิดฐานเจ้างานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริต ก็ยังมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 อีก ในขณะเดียวกันก็เป็นความผิดในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริต ผิดตามกฎหมายปปช.พ.ศ. 2542 ในมาตรา 123 อีกนะครับ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนี้นะครับเกิดกระทำความผิดขึ้นมาเนี่ย นอกจากเรียกรับทรัพย์สินเนี่ยในลักษณะไปเรียกรับเงินเพื่อจะตรวจรับงานให้เขาเนี่ยทั้งๆที่เขาส่งมอบงานถูกต้องแล้ว แต่ตัวเองก็เรียกรับเงินเนี่ย ยังเคยมีแนวทางคำพิพากษา ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์วางไว้นะครับการไปเรียกรับเงินในกรณีอย่างนี้อาจจะผิดฐานรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดที่มีมูลค่าเกิน 3,000 บาทด้วยก็ได้ ซึ่งในกรณีนี้เคยมีคำพิพากษาของศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ภาค 5 เนี่ยวางหลักไว้นะครับนอกจากนี้ ถ้าตัววิศวกรโยธานี้ถ้าเขาเป็นตำแหน่งระดับสูงเป็นตำแหน่งที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินนะครับก็จะมีเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินว่าไอ้เงินที่เรียกไปเนี่ย ต่อให้เป็นเงินที่เรียกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยแต่ถ้ามันปรากฏอยู่ในบัญชีของเขาเขาไม่ได้มีการยื่นบัญชีทรัพย์สินด้วยหรือไม่ ถ้าเขาไม่ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินก็อาจจะผิดฐานจงใจปกปิด ไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินก็ได้ แต่ถ้าวิศวกรท่านนี้ยังไม่ใช่ตำแหน่งที่คณะกรรมการปช.กำหนดให้ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน ก็อาจจะเข้าเงื่อนไขว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเจ้างานของรัฐร่ำรวยผิดปกติหรือไม่ เพราะว่าเขาจะต้องตอบให้ได้ครับว่าไอ้เงิน 600,000 บาทที่เขาเรียกมาเนี่ยเขาเรียกมาโดย เกี่ยวกับการทำหน้าที่หรือสืบเนื่องจากการดำรงตำแหน่งหรือไม่นะครับสัมพันธ์กับรายได้ที่เขาต้องยื่นกับกรมสรรพากรทุกปีหรือเปล่า อันนี้จะเป็นอีกฐานความผิดหนึ่งซึ่งดำเนินการควบคู่กันไปเพราะว่าเมื่อสักครู่เราพูดถึงความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่งมีบทบังคับใช้กับตัวของเขาในเรื่องของสิทธิในตัวบุคคลของเขาแต่อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของทางกรรมสิทธิ์ทรัพย์สิน ก็คือว่าถ้าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ คุณไม่สามารถตอบได้ว่าทรัพย์สินที่คุณมีอยู่ในความครอบครองเนี่ยคุณได้มาเพราะการประกอบกิจการใด ก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องร่ำรวยผิดปกติกรรมการปช.วินิจฉัยชี้มูลแล้วส่งฟ้องที่ศาลศาลอาจจะมีคำพิพากษายึดทรัพย์ในส่วนนั้นก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของวิศวกรโยธาที่ปฏิบัติงานณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ถูกกรรมการปช.วินิจฉัยชี้มูลครับ
วันที่ 28 มีนาคม 2567 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง มีคำพิพากษาลงโทษ จำคุกกระทงละ 5 ปี รวมเป็น 10 ปี พร้อมให้ริบโทรศัพท์มือถือ และกระเป๋าสะพายที่ใช้ในการกระทำความผิด อย่างไรก็ตามคดีนี้ยังไม่สิ้นสุด จำเลยยังสามารถอุทธรณ์ต่อศาลที่สูงกว่านี้ได้ แต่อีกด้านหนึ่งคดีนี้ก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคม เมื่อคนที่เคยอยู่ในระบบยอมจ่ายสินบนเพื่ออำนวยความสะดวก ไม่ทนต่อการทุจริตอีกต่อไป ออกมาร้องเรียนและแจ้งความดำเนินคดีจนนำไปสู่การจับกุมตัวผู้ก่อเหตุในที่สุด อีกทั้งยังเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่เรียกรับสินบน ให้ต้องเกรงกลัวว่าสักวันหนึ่งพวกเขาก็ไม่สามารถหนีรอดเงื้อมมือของกฎหมาย